สวัสดีครับน้องทั้งคู่ครับมุมแดงแนะนำตัวก่อนครับ
ครับชูเจริญดาบรันสารคามครับ
ส่วนน้ำเงินครับ
เพชรพนมรุ้ง MC 77
ครับเดี๋ยวสอบถามความพร้อมนะครับนี่คือคู่เอกศึกเพชรยินดีคืนนี้นะครับทางช่อง True for You ครับ ชูเจริญครับไฟนี้เป็นไฟที่เท่าไหร่แล้วครับ
ไฟต์ที่ 4ครับผม
ไฟที่ 4 3 ครั้งเป็นไงบ้าง
ก็ชนะ2แพ้1ครับ
ครับสถิติถือว่าใกล้เคียงกันมากไฟล่าสุดเนี่ยชกน้ำหนักเท่าไหร่กัน
ครับ ผม143ครับ
ครับ
น้องเขา142
ครับต่อให้ปอนด์หนึ่งส่วนวันนี้ครับ
ก็42เท่า
วันนี้ไม่มีคนต่อนะ142เท่ากันเลยนะครับเรามาสอบหนักยัง
ก็เกินอยู่ 0.5 ครับ
ครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
ครับผม
นะครับส่วนฟอร์มล่าสุดต่อยใครไว้
ผมต่อยแพ้1ล้านเล็กครับ
วันนั้นน้ำหนักเท่าไหร่ครับ
141ครับ
ครับอ๋อวันนั้นต่อย141 นะครับก็บีบลงไปนิดนึงนะครับส่วนการเตรียมตัวไฟนี้เนี่ยเราซ้อมมาทั้งหมดกี่วัน
ครับ ก็1 เดือนนะครับ
ครับ
ครับผม
ร่างกายทุกอย่างสมบูรณ์ปั้มมาใครบ้างครับที่ค่ายมวยของผู้กองรันครับ
ครับ ก็มีเพชรนิรันดร์มีก้องนภา ที่ค่ายเยอะอยู่ครับ
นี่คือตัวหลักๆที่ซ้อมอยู่ด้วยกัน
ครับ
ไฟที่เราพลิกชนะเพชรพนมรุ้งเนี่ยชนะยังไง
ก็พลิกยก4ครับผม
ครับ3 ยกไปลอง 781นะ
3ยกก็ไปก่อน
แล้วก็ปั้มไปปั้มมาก็พลิกไป
ครับ ครับ
นะครับร่างกายสมบูรณ์ไหมไฟนี้
ก็สมบูรณ์ครับ
ปีนี้พี่ชูอายุเท่าไหร่ครับ
28ครับ
จากจังหวัด
มหาสารคามครับ
น้ำหนักไปปล่อยก่อนคุมประมาณสัก
69 70ครับ
ครับฝากอะไรถึงแฟนมวยทั่วประเทศหน่อยครับวันนี้ถ่ายทอดทาง True for You ครับ
ครับผมก็ฝากแฟนมวยชาวมหาสารคามบ้านเกิดนะครับแล้วก็แฟนมวยทั่วประเทศช่วยเชียร์ชูเจริญดาบรันสารคามด้วยครับเย็นนี้ทำเต็มที่ครับผม
ครับ โอเคนี่ชูเจริญนะครับเดี๋ยวไปดูเพชรพนมรุ้งเกียรติหมู่เก้าหรือ MC77 กันบ้างนะครับ ไฟที่แล้วเนี่ยที่เราแพ้เพราะอะไรครับ
หมดยกสี่
หมดยก4เบียดไปเบียดมาเขาใหญ่เนอะนะครับแล้วไฟล่าสุดต่อยใครไว้หรือก็ต่อยชูเจริญ
ชูเจริญนี่แหละครับ
และยังไม่ได้เคลื่อนไหวร่างกายที่ไหนเลย
ยังครับแล้วก็ซ้อมมาตลอด
นะครับ นะครับซ้อมอยู่ที่
เกียรติหมู่เก้า
เราซ้อมเกียรติหมู่เก้าเหมือนเดิมตอนนี้มีใครเป็นคู่ปล้ำบ้างครับในเกียรติหมู่เก้า
ก็มีซุปเปอร์เล็กศักดิ์ศรีหนุ่มบุไทย
ครับ ร่างกายก็สมบูรณ์อยู่แล้วนะก็มีชุดหลักๆช่วยปล้ำเลยนะครับน้ำหนักมาเท่าไหร่วันนี้สอบยัง
สมบูรณ์ครับ เกินปอนด์ครึ่งครับ
ครับไม่น่าจะมีปัญหามั้ง
ไม่มี
ตอนนี้ยังไม่ได้ไปวิ่งรถเนาะ
ยังครับ
นะครับแผนการชกวางไว้ยังไงขั้นต้น
ก็เรื่อยๆครับดูเกมการชกบนเวทีเอา
ครับ เราก็เป็นมวยจังหวะ2ฝีมือตีนซ้ายนะครับดูรูปร่างแล้วเขาก็ใหญ่กว่าเหมือนเดิม
ครับ
แต่ว่าวันนี้น้ำหนักเท่ากัน
ในเท่ากัน
นะครับปีนี้น้องชายอายุเท่าไหร่ครับ
27ครับ
จากจังหวัด
บุรีรัมย์
ไปปล่อยเท่าไหร่
ก็69 70
ครับพี่ชูเท่าไหร่นะครับไปปล่อย
69 70ครับ
อ๋อเท่าๆกันเลยนะครับฝากแฟนมวยชาวบุรีรัมย์หน่อยครับ
ก็ฝากแฟนมวยชาวบุรีรัมย์และทั่วประเทศครับเป็นกำลังใจให้ผมนะครับไฟต์นี้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคนี่คือคู่เอกศึกเพชรยินดีนะครับขอดูรูปร่างชัดๆอีกครั้งหนึ่ง
ยืนใกล้ๆกันมายืนใกล้ๆกันมา นี่คู่เอกนะครับภาคที่ 4นะ